เพิ่งไปซื้อโรตีมาจากอาบังต้องบอกตัวเลมอนว่ามันอร่อยอ้าวชิบหาย หน้ากูมีขี้มูกแถมมีฝีหมาอยู่ข้างหน้าโอ้โหแล้วก็มีขี้แล้วก็มีเม็ดข้าวโพดแถมมาด้วยอย่างนี้ต้องผลักหน้าประตูซะแล้วสินะ ศอกกูนี่แข็งยิ่งกว่าขี้หมาอีก ผมงอกตาดำ โอ้ฟินเวอร์ โอ้เหงื่อไหลเป็นประจำเดือนผู้หญิงเลยแล้วก็มีอสุจิไหลออกมาจากเหงื่อด้วย น้ำตาไหลออกมาเป็นอสุจิแมว <laughs> บักฮา <laughs> อ้าวฉี่แมวหายแล้วโขกหัวแม่ง กูนี่กิน อสุจิแมวรอเลย มันคิดว่ามันเทพนักแต่ว่ามันเทพทูนักแต่ว่าถ้ามันเป็นควายยิ่งเอาหัวไปโขกนี่ยิ่งตัวโง่กว่าควายอีกนะเนี่ย ตัวใหญ่กว่าควายอีกชิบหายกูพูดอะไรไป เป็นไงตัวกูใหญ่กว่าควายอีก ถ้าใครสงสัยในคลิปนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่าไททันมันมีกระบวยหรือเปล่า ไม่ต้องซูมมาที่จุดนี้เลยมึงกูไม่มีกูเป็นไททัน กูจะฆ่าพวกมึง ฉันรักเธอนะชิซุกะฉันก็รักเธอนะแม่งเอ้ยซีรีส์ญี่ปุ่นชัดๆพวกมึงหยุดบอกรักกันได้แล้วมึงดูมือจะใกล้หัวมึงแล้วเฮ้ยจกจกจกยิ่งลึกยิ่งดียิ่งเร็วยิ่งเร็วโอ้โหชักเข้าชักออกจกจกจกเฮ้ยหาของ แล้วก็รู้สึกฟินโอ้โหฟินเวอร์ กูคงฟินเวอร์เพราะโดนมันจับฆ่าแดกแน่นอน โดเรมอน เอ๊ะรู้สึกหน้ามืดตามัวต้องทาหัวที่ยาหม่องต้องเอายาหม่องมาทาที่หัวอีหยังวะเนี่ย โอ้ my god ชีวิตกู ไม่ ทำไมลิ้นไก่มันดูเหมือนอวัยวะ